ใครไม่น่าโดนอุ้มสุดวะ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบพ่อบ๊อบ
โอ้โหแก๊งแตก
หมาเอา
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
เฮ้ย
เฮ้ยจ้างจ้างจ้าง
อ้าวก็ตรงนี้มันที่จอดรถไม่ใช่เหรอไม่รู้ตอนที่ไม่เห็นตอนที่
ไม่
สองไอ้สัตว์ถึงสองเลี้ยง
เขาเดี๋ยวก็จ้างกระดานดิแล้วก็เดินไปหน้าชั้นคนเดียว
เก๋
เฮ้ยคนแรกไปดิใคร
ไอ้บ๊อบ
อย่าใช้ชีวิตติดหรูถ้าลุงตื้อยังอยู่
วะ
นี่แม่งกูตลกแก๊งกูไอ้เหี้ย
ผมไม่มี
กูขอออกแก๊งด้วยไอ้สัตว์
แต่ขออยู่ข้างบนได้ไหมครับ
ใครวะเนี่ย
พี่ไม่มี
แดงครับแดงครับ
อยากลองไปทักเลยบ๊อบเอไหมแค่1,500,000
สัก200,000ได้ไหมพี่
โอ้ยเฮียเอ้ย
ผมให้พี่แล้วเนี่ย
จะร้องไห้กันแล้ว
อยากให้มึงเอาคืนด้วยจริงกูอยากให้มึงเอาคืนมากเลย
เดี๋ยวรอวันนี้ก็ให้ผมแบบถูกให้ผมไปตั้งตรง
ให้ผมอยู่คนละแสนนะ
เอาวุธก่อนจะมา
เห็นไหมมีใครฟังกูไหมเนี่ยกูบอกคนละแสน
คุยกับใครอะ
อ๋อไม่ก็ตอนแรกมึงจะเอา70,000ใช่ปะ70,000อ่ะว่ามันน้อยไปอ่ะวันละแสนไหวเปล่า
สบายสบาย
เล่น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 ก็บอกว่าให้เรา70,000ก่อนแต่
เพราะค่าเพนอ่ะ100 อันมันก็200เอ้ย250,000นะใช่ปะ
ใช่
ซื้ออะไรอีกวะครับมันต้องซื้อเพนกับอะไรวะเก็บไว้อะ
ต้องเอาตังแก๊งคืนกูด้วยนะค่าเพนอ่ะ
เออพี่หมีออกไปก่อนนะเท่าไหร่240,000ถูกปะ
ใช่ใช่
ใช่เหรอที่เก่าเวอร์แล้วทำไมเขาถึงออกไปอะครับเขาโดน
ก็จะได้มาแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งกันใช่ปะสมมติว่าได้มาเนี่ยตอนนี้มันมี100 อันเดี๋ยวก็ไปซื้อเพิ่มใช่ไหมแล้วก็แบ่งเท่ากัน
มันไม่ถ้ามันไม่ได้ตีหรือมันไม่ได้
ใช่เก็บไว้
มันไม่ได้ใช้
อ๋อจะเก็บไว้ก่อนนะ
ถ้ามันไม่ได้ตีกับคนอื่นก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแต่ถ้าตีมันก็ต้องใช้
แต่ผมไม่ยึดหรอกนะผมขอดี
ๆตุนไว้ก่อนเนี่ย
ใช่ใช่เราตุนไว้ก่อนแต่ว่าผมจะบอกว่าอาทิตย์ละ201,000วันละ30,000อ่ะตกปลา3 รอบแบบไหวไหมถ้าสมมติ
ไม่น่าเว้ย
ถ้าทำอย่างนั้นอ่ะอาทิตย์ละชิ้นเลยนะอาวุธอ่ะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดพี่มา
ไม่เว้ยวันละอาทิตย์ละ201,000บางทีมันอันนี้พูดถึง OC นะว่าพวกนี่
อันนี้เข้าใจผมเลยถามนี่ว่าไหวกันไหม
ไม่น่า
มา20,000
วันละ20,000อ่ะกำลังดี
ตกปลารอบ
ตกปลา2 รอบ
ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่
งั้นก็งั้นเปลี่ยนเป็นวันละ20,000ไหม
ได้ครับ
มา20,000 7 วันมาเท่าไหร่วะแสนเท่าไหร่
140,000
สี่
เพราะว่าวันละ20,000เพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่เริ่มวันจันทร์ถูกป่ะพี่หรือว่ายังวันจันทร์ยังวะ
จัน
จันทร์แล้วเหรอ
ยังครับยัง
เนี่ยก็เริ่มเลยถูกป่ะล่ะเปลี่ยนเป็น140,000เลยไหมจาก70,000 เพราะว่า
เริ่มไปเหรอไม่เราจะมาเริ่มแบบวันศุกร์ไม่ใช่เหรอใช่ป่าวะ
ไม่
ได้เรา
ตอนนี้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเก็บ
จะเปลี่ยนกันเริ่มวันจันทร์ก็ได้
วันนี้วันอะไรวะ
วันนี้วันอาทิตย์
ไม่ก็งั้นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาเนี้ยเดี๋ยวเหรียญคอยไว้กับพี่หมา ใช่ไม่น่าโดนอุ้มมั้งพี่หมา ใครไม่น่าโดนอุ้มสุดวะ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบพ่อบ๊อบ
โอ้โหแก๊งแตก เอางี้ให้พี่หมีกับพี่หมาแหละ เวลามีเรื่องก็แกก็ไม่ต้องเข้าเมืองดีออกเลยไปนั่งเล่นพับจี
เฮ้ยโว้มันดิ
คืออย่างเงี้ยเอาตอนมีคนละ10 เหรียญใช่ปะ
ผมมีหนึ่ง
ใช่ผมมี
ไม่แล้วงั้นเดี๋ยวเทรดให้เอาไปให้พี่หมาหมดเลยแล้วเก็บไปคนละเหรียญพอแล้ว
กระเป๋าอะไร
กูมี120
ไม่ก็เดี๋ยวไม่เอาให้พี่หมีพี่หมาเอา
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
เฮ้ยจ้าง
อ้าวก็ตรงนี้มันที่จอดรถไม่ใช่เหรอไม่รู้ตอนที่ไม่เห็นตอนที่
เหี้ยกากีนังมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ยอย่าแทงช่างด้วยบ๊อบไอ้ที่500,000ด้วย500,000เลย
ฮัลโหลกลับมาก่อน
ว่าไง
กลับมาชวนอุ้มผมได้ไงเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่อู่นะเดี๋ยวไปหาที่อู่
เออมึงก็มาดิ
เอาไปหวัดดีเฉย
แค่นี้
แค่ไหนอะแค่นี้
อย่าห้าวไอ้ตัดอย่าห้าวจะตั้งเองไว้อย่าห้าว
แค่นี้นี่คือแค่ไหนครับ
แต่มึงจะเอาแค่ไหนอะกูคนเดียวให้มึงหมดเลย
อ่ะพูดจริงเปล่า
เออมาดิไอ้ตัดแค่นี้
นี่ครับพี่เต๋
มาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน
เชี่ยมันเฟียในหัวหน้าแกงอยู่ไหน
เฮ้ยไม่ตอบ
เออใส่สูทนะใส่สูทเทีย
สูทแดงเหรอ
เออ
ไอ้แดงไงนะ เหลือเชื่อไอ้แดงเป็นหัวหน้า
เอ้าแล้วใครลงไปอ่ะ
ขึ้นเองใช่ไหม
รถคันไหน
อ้าวสองกู
ไม่ล็อกอ่ะ
คุยก่อนดิ
ไอ้เหี้ยเก็บจะพวกเรา
ถ้าคิดว่าจะดันกันก็เอาเงินแก๊ง
มามาฮัลโหลพี่หมีพี่หมาทำแล้วเนี่ย
เออว่าไง
ฟังวะเนี่ยเฮ้ยตั้งใจดิ
เก็บไว้ที่กูไหมไว้ที่พี่หมี
ไม่คือ
ไม่เก็บไว้สองคนนะ
เอาไว้สองคนเหรอ
เออไม่ถ้าเกิดหายเป็นไรวะหายแบบเทียหนึ่งได้ปะถ้าสุดท้าย
ไม่ใช่ไงก็
ไว้ในรถเดี๋ยวโดนปล้นครับผม
เทียหนึ่งไง
อ๋อ
เฮ้ยกูมีแผนเก็บเหรียญไว้ในรถเว้ย
หายหมดเลยไม่ใช่
ไม่เก็บเหรียญไว้ในรถคันที่ไม่ได้ใช้เว้ย
ก็ถ้าสมมติว่าพี่อ่ะโดนอุ้มใช่ไหมก็หายหมด
เก็บรถได้ไม่เหรอมีคนบอก
ไม่มันเก็บได้เปล่าลองดิ
ลองนี้ลองเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เก็บไม่ได้
เก็บรถคันไหนเก็บได้อะไรฉันหลังมี
เอาไว้กับพี่หมีพี่หมาคนละครึ่งอะไว้ครึ่งแล้วเอาพกไว้คนละเหรียญอะ
อาทิตย์เอ้ยเรามี13คนถูกว่าถ้าขึ้นไอเป็นต่อคืนอะ
ใช่เออมันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้
ติด NPC น่าจะหลับอยู่
อันอาทิตย์
ไม่ เข้าประเทศอยู่
อาทิตย์หนึ่งมันจะได้1.8 ล้านได้อาวุธไม่ถึง1ชิ้น
สอง
คือเรื่อง
เฮ้ยกดผิดโทษ
2 อาทิตย์2 อาทิตย์น่าจะได้ละชิ้นหนึ่งแต่ว่ามัน
เดี๋ยวมึงแนะนำตัวก่อนนะปะกูยังไม่รู้จักหมดเลยนะ
แถว
ดู
ต่อยังไงวะ
อยากรู้จัก
ต่ออย่างนี้ต่ออย่างนี้
ไม่ครับรู้จักอยู่แล้วครับอันนี้รู้จัก
คนไทยคนไทยไปไหน
ไม่เราเรียนอย่างงี้เราก็นี่เราไปยืนหน้าชั้นเรียนเนี่ยไปยืนตรงเนี้ยแบบไปยืนตรงนี้
เรียนเข้าแถว
เข้าแถวมาเรียนเข้าแถวอย่างงี้
เข้าแถวตอนลึก
อะไรอ่ะเรียน
ไม่
สอง
ไอสัตว์ถึงสองเรียน
เข้าแถวหน้ากระดานดิแล้วก็เดินไปหน้าชั้นคนเดียว
โอเคบ๊อบมาเข้าแถวดิบ๊อบ
แล้วก็ให้ภูเขาแล้วก่อน
ไม่รู้คนรู้จักผมหมดแล้วไม่ต้องแนะนำตัวหรอก
โอเค
ภูเขาอ่ะภูเขาผม
ผมรู้จักทุกคนในนี้แล้ว
เฮ้ยแตกแถวทำไมอ่ะน้อง
ผมรู้จักกูอยู่แล้วแหละไอ้สัตว์
ไม่แนะนำทุกคนแนะนำทุกคน
แนะนำตัว
เอาเดี๋ยวไปหน้าชั้นเรียนดิ เอาเร็ว
มา
เข้าแถวเรียนเร็ว
ภูเขาไปดิภูเขา
ฟังเพลงชาติพวกเรา
ทั้งหมด
เอาภูเขาไปเลย
ต้อง
อ๋อคน
ทั้งหมดแถวต้อง
เฮ้ยคนแรกไปดิไป
ไอ้บ๊อบไอ้ไม่ใช่ไอ้ภูเขา
ไปก่อนดิ
ครับภูเขาครับ
เอาไปยืนแนะนำตัวเอาไปยืนเอาไปนะ
ภูเขาครับ
ตรงกลาง
ชื่อบ๊อบครับชื่อบ๊อบครับ
เฮ้ยต้องมีคำคมคนละคำคมมีคำคม
ไม่มีครับชื่อบ๊อบครับชื่อบ๊อบครับ
เฮ้ยคนละคำคมไม่คำคมคนละ
ได้คำคมเหรอ
บ๊อบบ๊อบชมบ๊อบ
คำคมเหรอ
เอาไปดิเอาไปเอาไปเอาไป
อย่าใช้ชีวิตติดหรูถ้าลุงตื้อยังอยู่ ชุดแม่เอาของพี่อาร์ตไอ้สัตว์กูไม่เกี่ยวนะ
ยาเคยค้ามาเคยดูครับ
ไอ้พี่ไอ้ตะ
กลัว
ชื่อตามาครับ
ไอ้คำคมอ่ะ
คำคมมาก
ส้มระแวงแดงหลอน
เปียครับเปียครับมิดโกนมิดโกนครับ
อะไรเนาะ
โอ้
เที่ยงคงไปดิวะ
นี่แม่งกูตลกแก๊งกูไอ้เหี้ย
คำคมไม่มี
กูขอออกแก๊งด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วก็ดิพี่หมา
พี่หมาดิพี่หมา
พี่หล่อเลยเหี้ย
เอาดิพี่เดี๋ยว
เอเดนครับเอเดนไม่ถนัดวิ่งนะครับถนัดอุ้ม
เฮลโลเฮลโลไปอุ้มเลยดีกว่าเนี่ยพี่ไปโชว์หน่อยดิ
ตีแม่งเลยปะล่ะเอาตีแม่งเลยปะล่ะเอา
อะไรวะพี่ไม่มีอาวุธอะพี่ไม่เป็นไรจ้ะ
เนี่ยอุ้มไอ้บ๊อบ
เออให้พี่เป็นคนอุ้มได้ปะ
เยอะไหนเลยเหรอวะ
เขียนครับ
สวัสดีครับผม
แต่ขออยู่ข้างบนได้ไหมครับ
ใครวะเนี่ย
พี่ไม่มี
แดงครับแดงครับ
แดงเหรอ
ได้เหนียว
ได้เหรอแดงมาคุยตกลงกับพี่มา
เจนวิชาวางของก่อน
นั่นใครก็เราเจนวิชา
บังเข้าแก๊งผมปะเนี่ย
พี่ปล่อยเองใช้แบบ
บัง
มึงทำงานที่กูให้มึงทำหรือยัง
งานไหนงานไหนเนี่ย
ยึดกระดาษม่วงให้กูดูเลย
ยึดกระดาษม่วงเหรอ กระดาษม่วงมีแค่ตองกับยาจกน้อยไปดิบัง
โอ้โหยาวอยู่หรือเปล่าแค่นั้น
เฮ้ยมันมีว่าแก๊ง YMY ด้วยอยู่กระดาษนั้นน่ะบังผมเกรงใจคนรู้จักกันดิ
มึงยึดให้พี่ดูก่อนไป
ซื้อหรือเช่า
ซื้อหรือเช่า
เช่าเป็นอาทิตย์หรือเช่าเป็นเดือน
ยึดได้ เดี๋ยวว่ากัน
ซื้อหรือขาย
คุยเรื่องแกหลัดก่อนไปเนี่ย
ถ้าขายมันขาย
บังช่วยคุยดิบัง
ขายขาดแพงมากนะ รายได้เยอะนะ
ซื้อเป็นอาทิตย์ซื้อเป็นเดือนหรือจะขายขาดหรือก็แล้วแต่เอง ว่าไงอ่ะ ไอ้เราก็เรื่องราคามันก็คุยกันได้
ตัดแกงผู้หญิงครับพี่เฉินไม่ให้ใช้เลย
ผมหน่อยพวกผมโดนสตอมอุ้มไงพี่ให้งานพวกผม
กูรู้ใช่กูรู้ไงถึงบอกว่า เป็นอย่างนี้แล้วกันเองจะเอาแบบไหนจะซื้อขาดจะเช่าหรือจะเป็นรายเดือนหรือจะยังไงว่ามา เอาที่เองคิดไว้ก่อนแล้วก็มาคุยกันดีกว่าจะง่าย
ถ้าอยากอยู่นานก็ซื้อไปเลยง่าย
ก็เดียวจบ
ยาวอยู่ตรงนี้ตลอดอ่ะ
ก็ซื้อไปเลย
ต้องซื้อขาดไปเลย
ก็เดียวจบ
ว่า
พี่คุณครับ
ว่ามันมีส่วนที่
พี่คุณสามคนนั้นใครอะพี่ข้างบนอะที่ถือกล่อง น้องพี่เหรอ
แก๊งเด็กผี
ใช่เหรอเขาถือกล่องมาทำอะไร
โอเวอร์3 ล้านแต่โอเวอร์ไม่เอาพี่ขายเอง1.5 ล้านพอ
แก๊งเด็กผีอยากลองไปทำได้บ๊อบ
โอเคไหมแค่1.5 ล้าน
สัก200,000ได้ไหมพี่
โอ้โหเหี้ยหายไปไหนวะ
เหี้ยเอ้ย
ผมตั้งตรงตั้งตัว
แล้วถ้าพวกผมโดนโอเวอร์ตีอะพี่
ปิดจะล้านห้าเป็น150,000ได้ป่ะพี่มันกล้ามาตีมันถึงนี่ให้มันรู้ไปก็ลองดูมันกล้ามาตีมันถึงนี่ให้มันรู้ไปเว้ย
อย่าลืมถ้าให้มึงถูกเกินไปอะคนอื่นจะมองไง
ใช่ก็ถ้าสมมติว่าให้มึงสมมติกูให้มึง200,000เงี้ยคนอื่นแม่งมาขอแบบพูดขอ200,000ที่เดียวกันกีนังเงี้ยทำไงอะ
พี่บอกเลยพี่ขาย2 ล้านไม่เอาผมถามจริงมีแก๊งไหนเคยต่อพี่200,000ไหม
มันก็มีไอ้อ้วนบอกไอ้อ้วนบอกขอฟรีเลยได้ไหม
ขอฟรี
ให้กูทำยังไงถูกไหมล่ะ คือกูก็อยากช่วยพวกมึงเพราะกูเห็นว่าพวกมึงเป็นแก๊งแบบพวกแก๊งหน้าใหม่แล้วกูสนใจตรงที่พวกมึงแม่งสดดิกูชอบไง ไม่ค่อยได้เจอพวกแก๊งแบบเด็กสดๆแล้วแบบมีไฟอย่างนี้มานานแล้วไงกูก็อยากสนับสนุน แต่ว่ามันก็ต้องแบบไม่ออกหน้าออกตาเกินอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้เหี้ยเขาก็จะพูดกันได้ว่าไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ง มีพวกกูหนุนหลังอะไรอย่างเงี้ย
มีคนหนุนกระโหลก
มึงอยากไปขี้ปากเหรอวะกูไม่อยากให้มึงไปขี้ปากไงพวกมึงก็เฟี้ยวอยู่แล้วอ่ะ ศักยภาพพวกมึงแม่งได้อยู่แล้วด้วย
ผ่อนได้ไหมครับผ่อนได้ไหมครับ
ได้ผ่อนได้จะผ่อนยังไงผ่อนเป็นอาทิตย์หรือไง
อาทิตย์เดียวอ่ะ
ก็ผ่อนอาทิตย์ก็3 อาทิตย์พอดีอาทิตย์ละ500,000
อาทิตย์ละ500,000ก็3 อาทิตย์ไป ง่ายดีได้ไม่นาน
อย่างนี้มีเงินนะพี่เฉิน
มีอยู่แล้ว
ไม่ก็รู้พี่รู้ว่า
ช่วยกันไง
ที่ไม่ได้มองว่าน้องมันมีเงินหรือไงสตอสแต่ว่าคิดว่าน้องก็อย่างที่น้องพูดก็จริงเหมือนเราก็แม่งพี่ก็เป็นคนท้ายมันมีเรื่องกับสตอมไง
ซื้อไปจบแค่นั้นแหละ
ก็
ทำงานส่งเขา
ดูบ๊อบ
ตามครับตามครับตามครับตามสองสอง
โอเคครับ
แต่ผมผ่อนนะแต่ผมผ่อนนะ
เอามึงไม่ซื้อขาดไปเลยเหรอส้นตีนได้ไม่ต้องมานั่งผ่อนนั่งตามกัน
ต้องรวมเงินก่อนดิทางนั้น
ไม่แต่ถ้า
ตามไปรวมเงินมาก่อนไปที่ไม่ต้องมานั่งตามนั่งอะไรกันต้องมีดอกอีก
ถูกป่ะคนละร้อยถ้าผ่อน1.4 ล้าน
มันก็ต้องไม่มันต้องมีดอกอีกอะไรเงี้ยต้องนั่งตามอีก
ร้าน
ว่ามึงก็ซื้อขาดไปเลย
ร้านหนึ่งจ่ายสดเลยพี่
รถไม่ได้น้องมันก็1,200,000อ่ะพี่แค่สุดๆ
รถไม่ได้เหรอพี่แถวนี้รถก็เยอะอยู่นะพี่
พี่เฉินก็ให้มันไปยิงกระดาษม่วงกับสตอมก็ได้นะ
เออไปเถอะ
จริงเอามึงกระดาษม่วงกับสตอมไหมล่ะ
แน่ๆก็คือพี่ไม่เห็นใจผมแล้วไม่สงสารผมแล้ว
ใช่ผมรถสตอมผมรถสตอมเอาไปขนาดไป3 อันไม่งั้นผมให้พี่แล้วเนี่ย
จะร้องไห้กันแล้ว
กูอยากให้มึงเอาคืนด้วยจริงกูอยากให้มึงเอาคืนมากเลย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ผมแบบสูงให้ผมไปตั้งตรง
ให้ผมอยู่ตรงนี้ก่อนตั้งตัวพี่
ก็อย่างที่บอก1,200,000อ่ะถ้าสมมติว่ามึงอยากซ้อมอาวุธอ่ะมึงชวนพวกกูไปซ้อมได้เห็นว่าเรากระดาษเดียวกัน อันนี้แฟร์ไหม
เดี๋ยวไปกดตังค์แป๊บ
พี่เป็นน้องกันมาช่วยกัน train กันไปไหม
แล้วก็มีเรื่องนี้ผมชอบ
รถทีมาช้าพี่เมื่อกี้ปวดขี้ครับพี่เฉิน
ไอ้เรื่องที่ร้านสองพร้อมไอ้ที่แบบว่าพี่จะมาช่วยให้ผมซ้อมเรื่องอาวุธด้วยใช่ป่ะ
เออได้ช่วยซ้อมให้
ไม่กระเป๋าอะไรครับพี่เฉินพี่เฉินกระเป๋าอะไรครับ โทษทีพี่มาช้าเมื่อกี้ผมปวดท้อง
68ใครมีอาหาร
อ๋อโอเคครับ
016กูคิดว่ามึงโดนสตอมตีแล้วปล้นไปแล้ว
อะไรนะมีอาหารปะ
เอาอาวุธมันไม่ค่อยเอาหรอกเอาแต่คุยกับหญิง
อ๋อ
ผมชวนมันไปซ้อมสองสามรอบแล้วยังไม่ไปเลย
เรียกอะไรนะ
บ้านมุ้ย
จะมิดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า ไอ้เนี่ยแทงผิดคนไอ้เหี้ย
ใจเย็นบ๊อบใจเย็นครับ
โทษครับคุณ พอดีมีดใหม่มันร้อน
1023ครับเขาสอบสาม
กระเป๋า591
ไปด้วยครับ ใช่วินมอเตอร์ไซค์ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอนึกว่าวินมอเตอร์ไซค์โทษทีครับ
เข้าปะ
ลงไงครับเนี่ย
อะไร
อ๋อเข้าแล้วค่ะ
เฮ้ยบินซื้อข้าวเผื่อดิเลี้ยงดิเลี้ยงมื้อดิ
ได้อะไรพี่อะไรกูมีข้าว
น้อง
เอ้า กดผิดพี่ยายโทษที
พี่ airdrop ไปได้เปล่า กากีนัง airdrop เปล่า
ไปดิพี่
เจอ airdrop เจอ airdrop เลยไปเลยมัน
มันจะงงชุดป่ะวะ
เดี๋ยวเราเจอตอนท้ายเว้ยน้อง
เดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้
ฮัลโหลผมเอ้าเดี๋ยวของผมโกหกอีกรอบมันดิ
เดี๋ยวไป airdrop ก่อนได้กูไว้ใจมึงเดี๋ยวกลับมาเคลียร์ก็ได้โอเคไหมล่ะ
แล้วถ้าเกิดเขามาแล้วไม่เจอแล้วเรียกเขามาใหม่อะนะ
เอากับมึงแก๊งมึงได้เล่น airdrop ด้วยมึงไม่อยากพาแก๊งไปลองเหรอ
ไม่รู้พี่ผมได้หมดแล้วแต่พี่
แก๊งไปลองดิ airdrop ไปดิ
แล้วเขามาแล้วไม่เจอ
ก็บอกแม่มึงเดี๋ยวมึงเล่น airdrop อยู่
โอเคโอเคแล้วแต่พี่เดี๋ยวผมตามพี่อยู่แล้ว
เก็บตังค์ยังบ๊อบ
เก็บแล้วก็พี่ เฮ้ย1,200,000 1,200,000 1,200,000หารคนละแสนนะไอ้สัตว์
ไอ้อิ๋ว
ฮัลโหล
ผมไม่เคยเล่น
จ่ายให้เหรอ
จ่ายให้เคียอะไรคนละแสนไอ้สัตว์
ทำไมบ๊อบใจดีจังอ่ะ
อยู่ดีก็
คนละแสนนะ
เอาอาวุธก่อนจะมา
เดี๋ยวไม่มีใครฟังกูไม่เรียกกูบอกคนละแสน คนละแสนนะ
ขอบคุณ
ใจดีเฮียอะไรมึงจ่ายมาด้วยเปียก
เจอ airdrop มาเจอ airdrop
ใครไม่จ่ายกูฟันแค่นั้นแหละ
เย่
ไอ้บ๊อบเอารถมาเปล่า
ไม่ก็เดี๋ยว
ไอ้เด
เดี๋ยวเอาเงินแก๊งให้บ๊อบเลย
จะไปไหนอ่ะ
ไปเหรอมาขึ้นรถพาไปเบิกของไอ้ดิ
เป็นต่อ
ไปเปล่าไปเปล่า
เป็นต่อ
สีเหลืองปิด
I'm at an all time.
I'm at an all time.